สวัสดีค่ะ จะพาทุกคนไปส่งของวันนี้เรามีออเดอร์ อยู่5กล่องนะคะ บรรยากาศเด้อเขาบอกเด้อว่า2 มีนาเนี่ย ยามฮอดมาเยือนแล้วอาจจะว่า ฮอดไว้ขนาดปีนี้ วันนี้เราก็ไปส่งของนะคะ อีกจังหน่อยก็จะไปเที่ยวโพนสวรรค์ไปซื้อขนมจีนบีบ ไปเอาตาลปัดพร้อม อาซิว่าอย่างให้ฟังพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า บางครั้งฉันก็อยากอยู่คนเดียว บางครั้งฉันก็อยากมีเธอพะนะ หมายความว่าจากไหนโบ บอกให้แม่ฟังดู หมายความว่า บางครั้ง ก็ อยากใช้ชีวิตคนเดียวขึ้นนะอายเนี่ยประจักเนาะ นายกับบางเทื่อก็อยากใช้ชีวิตผู้เดียวได้ บางเทื่อก็อยากมีคู่ บางเทื่อก็บ่อยากมี แต่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งพ่อใหญ่นะคะ ไม่ได้แปลว่าจะทิ้ง แต่ก็คือโมเมนต์แบบบางครั้งเราก็อยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมีความสุขดี แต่ถ้าไปกับป้าอย่างนี้ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งป้าก็คงจะเหมือนไอคิดว่านะ ไอคิดว่าเพื่อนกับคงสิคือไอเลยแหละคือทำนองแบบว่า อยากอยู่ด้วยบ้าง ไม่อยากอยู่ด้วยบ้าง ตามที่สัญญากันนะจริงๆนะมัน6 เดือน6 เดือนนะแต่พอทีเนี้ยไอมาอยู่ไอกลับมารอบนี้เดือนตุลาใช่ไหมตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา เห็นไหมก็6 เดือนพอดีอ่ะมีนา แล้วทุกครั้งที่กลับไปอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่กลับไปใหม่มันเหมือนแบบว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งแล้วก็จะทะเลาะกันหนักนะพี่น้อง คือทุกคนอาจจะเห็นภาพลักษณ์ของอายกับปาเนี่ยแบบว่าไม่เคยทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคือไอบอกว่าไอไม่เคยเอาแบบว่าชีวิตครอบครัว มาเล่าในทางที่ไม่ดีเนาะ มันก็ผิดกันมันเหมือนแบบว่าจูนกันเข้าไปอยู่นำกันอีกเทื่อหนึ่งเหมือนแต่งงานใหม่เอาง่ายๆซะกลับไปแต่ละเทื่อนี่เหมือนแต่งงานใหม่ใช้ชีวิตด้วยกันใหม่ สิเป็นมาผิดกันจนบางเทื่อแต่ก่อนเนาะตอนที่ไปรถคาราวานนะเพิ่นก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนใช่ไหมเพิ่นก็ ต้องแบบหนีออกไปกินกาแฟคนเดียวไอก็ไปออกกำลังกายไปปั่นจักรยานคนเดียวไปคือแบบมันเหมือนแบบเหมือนจะเข้าใจกันแต่ไม่เข้าใจกันแบบนี้เนาะด้วยความที่อายกับปานี่ห่างกัน แหงพร้อมนั่นแหละแล้วพอมันอยู่ด้วยกันนานๆอยู่กันตลอดไปนี้มันก็มีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนแบบชีวิตของคนที่เขาทำงานนะคนที่อยู่ด้วยกันตลอด24เนี่ย มันเป็นแบบอะไรที่อึดอัดก็มีนะด้วยความที่เราต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมมันก็หลายอย่างที่แบบว่าเราต้องจูนกันอีกทีนึงจูนกันทุกครั้งก็ผิดกันหนักทุกครั้งที่กลับไปคือทะเลาะกันหนัก แล้วเพื่อนก็บอกว่าฉันเหนื่อยนะเธอเอ้าแล้วอายบ่เมื่อยบ่แบบนี้นะแต่ด้วยความที่ป้าเป็นคนที่สุขุมเรียบร้อย เพื่อนก็จะไม่มีการแบบว่าทะเลาะกันอายก็เป็นคนตลกใส่แบบตุ้ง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 แบบนี้เลยบางเทื่อบ่ได้ตีกันได้คือเถียงกันนะอีกสักพักก็ หัวปกติแบบนี้นะบ่ได้เอาไป เอออย่างนะโบบ่ได้เอาไปข้ามมือข้ามคืนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่เป็นอะไรนั่นแหละค่ะ กลับไปรอบนี้ก็ด้วยความที่มันห่างกันได้หลายคนถามว่าเป็นอย่างคืออยากห่าง เป็นอย่างคืออยากบ่อยากอยู่นำกันตลอด คือไอบอกว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้อยากอยู่นำอายตลอดอายก็บ่ได้อยากอยู่นำพ่อใหญ่ตลอด คือเป็นแบบนี้มาตลอดอ่ะ แต่ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันใหม่ๆนะตอนที่อยู่เกาหลีใช่ไหมป้าเพิ่นก็ทำงานอยู่ที่เรือน้ำมันเนาะมันก็เจอกันแค่ตอน5-6 โมง4-5 ทุ่มก็หลับ มันก็เป็นชีวิตที่ธรรมดา ก่อนเสาร์อาทิตย์จังได้อยู่นำกันมันนี่มันก็ใช้ชีวิตปกติ พอหลังจากนั้นเพิ่นเลิกทำงานที่เกาหลีเพิ่นเลิกทำงานที่เกาหลีแล้วพอทีนี้เรามาอยู่ด้วยกันตลอด24พ่อใหญ่เพิ่นก็อึดอัดอายก็อึดอัด มันก็เลยเป็นการออกไอเดียว่างั้นเธอก็ไปอยู่ประเทศเธอ แต่ก่อนพ่อใหญ่เพิ่นมีเรือเนาะเพิ่นก็ไปอยู่อิตาลีประมาณนี้เออ พอมันห่างกันไปเรื่อยๆ คือพ่อใหญ่นี่ลืมเลี้ยวเลยครับ แน่นอนบ่สันได้เว้า นั่นแหละค่ะ ก็จะประมาณนั้นเนาะอายก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าบางเทื่อชีวิตของคู่ ชีวิตคู่ ชีวิตคู่ของเฮาอ่ะ มันไม่ได้สวยหรูดอก แต่ว่าเขาเจ้าแน่ว่ามันสวยหรูเฮาก็เลยเฮ็ดให้มันสวยหรูแบบนี้นะพอแล้วค่ะ จมไป ลืมเลี้ยวที่จะได้ ถอยค่ะ หลอมหนาสิออกรถ10 ล้อยี่ลีเพราะว่าอย่างผมอะเพราะว่ารู้สึกว่าขับรถอันนี้มันเบสิกไปแล้ว ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอาตาลปัตร เอ่ยบอกว่าพาไปเอาตาลปัตรเนี่ยไอ้ถามคำแรกว่า ผู้ใดบวช <laughs> ไอ้คิดว่าไอ้เคยสิบวชตาลปัตรที่กระเจ้าเอาไปซ่อนหันนะนั่นแหละจ้าไอ้พูดให้ฟังยิ่งคอมเมนต์ตัวหนึ่งเพิ่นว่ากับไอ้ว่า ก็ใช่สิ เธอมีทุกอย่างแล้วนี่ ถึงฝรั่งทิ้งเธอไป เธอก็ไม่ได้อดตาย ถ้าอยากคอมเมนต์แบบนี้นะไอ้ว่า อย่าคอมเมนต์เลยดีกว่าเนาะก็มันก็เสียสุขภาพทั้งสองคน ทางที่ดีก็คือปล่อยมันไป ปล่อยไอไปซะไอกะทำดีที่สุดแล้วบางครั้งไอนี่ทำดีที่สุดคือแล้วก็แบบทำนองแบบว่าเขาบอกว่ามาว่าคือไอนี่สามารถที่จะไปหาผู้ชายที่หนุ่มกว่านี้ ที่รวยกว่านี้ ก็ได้ แต่คนคนนั้นเขาจะรักอายไหมนั่นแหละค่ะ สิ่งที่อายแบบว่า ไม่อยากจะทำเพราะหนึ่งคือพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนที่ชุบชีวิตคนคนหนึ่งที่เร่ร่อนพเนจรบ่มีเงินบ่มีทองจนแบบว่าเป็นคนที่มีเงินขึ้นมาประมาณนี้เนาะอายก็ไม่กล้าทิ้งเพิ่นดอกจ้ะบ่อายกับเพิ่นเนาะจากไปครั้งใดครั้งหนึ่งจังว่ากันอีกเทื่อนึงค่ะนะแต่ถ้าสมมติว่าป้าเพิ่นบอกเออฉันมีคนใหม่นะอายก็ยินดีนะคะ ทุกคนอายยินดีกับเพิ่นเพราะว่าอายคิดว่าหนึ่งก็คืออายอาจจะดูแลเพิ่นบ่ดีพอบ่ได้เสียใจถ้าเพิ่นเจอคนที่เพิ่นรักค่ะนะบ่ได้แบบว่าไป ไปรังควานเขาเจ้าบอกขอแค่บอกอายก็สิปล่อยเพิ่นเพราะว่าหนึ่งคือเพิ่นอ่ะก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้ว เป็นการแบบว่าซื้อความสุขให้เพิ่นซะแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่เฮ็ดดอกแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามันก็มีหลายปัจจัยเนาะเฮาก็บ่ฮู้นะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเดี๋ยว จะพาทุกคนไปบ้านใต้ไปหาเอ้ยทิพย์กับเอ้ยปีก่อนนะคะเนาะ ก็ต้องนี่นะคะเราก็มาถึง บ้านใต้ ตลาดบัตร จักบาทนี่ยาย เคยวะ
220
220
จับอันไหน
บ่น้อยโพดบ่
เห็นกระโดดตะกี้อีก
มันหมดมันบ่มี
เพื่อนนี้
อันนี้เดี๋ยวแพ้วมึง
กวดนะเจ้าสิเอาบ่ยาย
บ่มือออกเดทนะ
เอิ้นเอาเดทไปยังรับไปกินข้าวแล้วก็จะเอิ้นยัง
ไปกินข้าวนอกบ้าน
ไม่อะไรนะเขาเรียกไป
ปิกนิกปิกนิก ไปปิกนิก
แคมปิ้ง
ไปแคมปิ้งพรุ่งนี้นะคะ อยู่สายนี้อยู่บ้านใต้ฮะ
จ้า
นี่220ขอปีจากบาทฮะ
100ไปเราได้อุปกรณ์แล้วพรุ่งนี้เราจะไปหากิน
พรุ่งนี้เราไปแคมปิ้ง ปิกนิกนะคะพรุ่งนี้เรามาซื้ออาหารที่ตลาดนัดไม่ใช่ตลาดนัดสิตลาดโพนสวรรค์แม่อายน่ะอยู่โพนสวรรค์นี่เด้อจ้ะยายวินค่ะนามสกุลเราบุญมาวงศาบุญมาวงศานี่อยู่อันนี้สิหลาย ก็จะพาทุกคนมา ซื้อของกันเลยนะคะเอาสองย่ายนำไปใส่แล้ว
ยังก็ได้
แต่ถ้าพยาบาลก็บ่ถาม หมอสตาร์ทแล้วแต่ถ้าทำงานนาน เมืองหน้าเขาแน่น้อยการต้องเอ็ดปิด
ซื้ออะไรคะ ป่าบะ
ว่า
ขี่ป่าบะ มาดู
ไม่มีตลาดของสดเลย
ของสมเขาจะวันพฤหัสเหรอวะ พฤหัสกับวัน
มื้ออื่นก็มีน้ำเช้า
อื่นพระอาหาร
อยู่ไสของถมมื้อนี้
แรกเอา
อยู่นี่เลย
บ่มีจ้ะมื้อนี้ของท่มมีแต่วันพฤหัสเมื่อวานนี้มีวันอาทิตย์ค่ะอีก
มื้ออื่นได้สัตว์วันที่5
วันที่5ค่ะแม่นอยู่มื้ออื่นตลาดนัดค่ะมื้ออื่นบ่แม่นของถม
ตลาด นัดยามมื้อเช้ามื้ออื่นน่ะ
แต่เป็นตลาดนัดค่ะพรุ่งนี้
ตลาดนัดตอนเช้า
อยู่นี่เนาะตัวได้ไข่นี่
ครับดูท้องมันเอาครับ
เอาไข่ปลาเค็งมีไข่นำเหรอ
อันนั้นเท่าไหร่คะ ตัวเท่าไหร่ 40คือกัน
มี
ครับ
ปลาเข็งน่าอร่อยมาก
เลือกตัวมันมีไข่ให้ดู
กินปลานิลหรือกินปลาเข็ง
ปลานิลเคยกินแล้วเหรอวะ
ปลานิลเคยกินละปลาคอปลาเอาจากบ้านนี่
พูดกันนะ
40 บาท
ตัวนี้ข่อย
กี่บาทกี่
40
คือกันบ่
ก็คือคิด
40เหมือนกัน
มาซึ่งจิต
แคมสุด
ตัวนี้บอก
เอาตัวเดียวข่อย
เคยเอาสองโตมีไข่ <laughs> เน้น
นี่นะเห็นไข่อ่องตอง
ใช่
มัน
แม่นบ่
คนนะ10 บาท
ตัวนั้นกับตัวนี้ อันนี้ตัวจักบาทนี่
50
ตัวนี้บ่ซะ มีไข่บ่นี่
นี่น่าจะมีตัวนี้
เอาตัวนี้
นี่
ฮะ
อย่างเงี้ย
นี่ก็มี
โอเค เอาสอง
เอาสองตัวนะ
จ้ะ เดี๋ยวตำมะหุงให้กิน โอเคไหม
ตำมะหุงอีกแล้ว
ตำมะหุงแซ่บได ทุกคนตำมะหุงอร่อย โอเคไหม
ตำมะฮุงตำมะกัวเข้ากัน
เนาะ
ตำถั่วตำถั่ว
ขอบคุณค่ะ
เอาโลนึง
จุสบอ
เอาปอดปอดเอาอันนี้หลาย
เห็นกระเจ้าเอาอันนี้นะ กินจุอ่ะนะ ไปพันกับตับเป็นตะแซ่บขนาด
ที่พูดมาก็มีเหตุผลสดมาสดไหมคะหยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะ
เอากุ้งบ่
เอาแบบไหนกุ้งนี่เป็นไง ตัวใหญ่
เอากุ้งโลนึง
เอาโลนึงมาให้หยิบให้ใช่ไหมโอเค
ปลานะครับ
ซื้อเอาไปเฮ็ดอันนี้ ไปเผา
ใช่กุ้งสดๆไปเผาเลย
กุ้งยังสดๆเลยเนาะ ยังใสอยู่เลย
ใช่
ไข่ปลา
ไข่ปลามา
ซื้ออันนี้กินนะคะ หิวข้าวแต่วันนี้ไปเฮ็ดคลิปพับยาได้วันนี้
ตอนแรงดึกๆขึ้นมา
ฮะยังเห็ดเนาะ กินก้อนน่ะเนาะ
บอกค่ะน้องไหน ค่ะ
จะว่าหิวนะ จะว่าหิว
ตัวนี้ผู้ส้มเลยค่ะเดี๋ยวทางด้าน
บ่ส้มเอาบ่ส้ม
ทางหน้าแล้วยังส้มน้อยนึง
อืม ไปปะนี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ก็ไป ไปใส่เหรอไปโพนสวรรค์มาเนาะก็ได้เป็นกุ้ง 360 บาท 1 กิโล อันนี้ไปซื้ออยู่ตลาดโพนแพงแวะอีก โพนแพงหรือโพธิ ตลาดโพธิ เมื่อเช้าบาทเมื่อหูนี่ก็ได้ของเอื้อยจะสิตำกินตอนแรงกับ ปลาเข็งปลาเข็งนี่ตัวละ50 บาทขายอึ้งลึงเลยเป็นตะยากเป็นตะแซ่บแห้งเบิ่งเห็น เป็นตะแซ่บเนาะปลานิลเนาะใหญ่แห้งเอาเบิ่งนี่50 บาทเลยนี่
แต่มัน
แล้วก็ได้มาแตงโมอันนี้ก็ซื้ออยู่ตลาดโพธิ อันนี้ซื้ออยู่บ้านใต้ <laughs> เอาซะจนคุ้มเลยเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ